องค์พระพุทธมงคลนิมิตร ปางประทับเรือขนาน องค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับ ประดับด้วยกระเบื้องโมเสสสีทองครับ องค์ใหญ่มากครับ อยู่บนยอดเขา บริเวณนี้ครับจุดธูปไหว้พระกันตรงนี้ครับ อยู่ที่ฐานด้านล่าง อยู่บนยอดเขาอ่ะ ตรงนี้ครับเป็นพระอุโบสถ กุฏิพระภิกษุครับ ทางขึ้นบนยอดเขานู่นครับ ทางขึ้นพระอุโบสถ พระอุโบสถครับเป็นมหาอุด ปิดด้านหนึ่ง พระประธานในพระอุโบสถครับ ภายในพระอุโบสถ พระอุโบสถก็อยู่บนภูเขาเหมือนกันครับ โขดหินเห็นไหมครับ ภูเขาขึ้นไปนู่นเลย ผมลงมาด้านล่างแล้วครับ ทางขึ้นไปตรงนี้นะครับ ซ้ายมือครับเป็นสำนักแม่ชีครับ ทางขึ้นพระอุโบสถครับ ศาลาไม้เก่าครับ กุฏิพระธรรมทูต บริเวณทางขึ้นครับ มีสมาคมพุทธเมตตา มีศาลเจ้าแม่กวนอิมด้วยครับ ทางเข้าวัด ทางเข้าวัดครับ ต้องขึ้นบนภูเขานะครับ